แล้วประเด็นที่สำคัญฉันจะบอกให้นะฉันจะไขให้อันนึงประเด็นที่สำคัญนะคะประเด็นที่คนที่รับโทรศัพท์คนนี้ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในร่องน้ำนะคะ นะ ประเด็นที่ผู้หญิงที่รับสายคนนี้ ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในร่องน้ำฉันจะไขสมองเธอให้นะว่าอย่าดักดานนะอย่าเชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิดมากเกินไปจงเชื่อในหลักฐานและเชื่อในพยานเชื่อในความน่าจะเป็นเชื่อในความจริงบ้างนะว่ามันน่าจะเป็นจริงได้ไหม นะ นี่ฉันจะทำให้ดู นะ ฉันวาดรูปไม่สวยนะ นี่นะ เอาล่ะ อันนี้เป็นภูเขานะอันนี้เป็นภูเขานี่เป็นร่องน้ำจากภูเขาลงมางี้แล้วก็นี่ร่องน้ำธรรมชาติร่องน้ำที่มันเป็นทางราบแล้วมันค่อนข้างจะเนินนะมันค่อนข้างจะเนินแล้ว สองฝั่งที่อยู่ในร่องน้ำนี่ก็คือป่านะคะคือป่าอันนี้ก็คือป่านี่ก็คือป่านี้บ้านคนอาจจะเป็นบ้านพยานปากเอกนะคะอันนี้บ้านใครก็เดาเอานะคะ บ้านอาจจะยังไม่ตรงขนาดนี้นะ อาจจะไม่ได้ตรงกันเท่าไหร่นะ เอาคร่าวๆแล้วกันเอาคร่าวๆนะ อาจจะวาดรูปไม่เป๊ะนะไอ้เรื่องจุดพิกัดอันนี้นะคะนะทีเนี้ย ร่องน้ำเนี่ย จนขึ้นไปถึงตีนเขานะคะ นี่นะตอนเด็กๆฉันวาดรูปคนแบบนี้นะ ตอนเด็กๆวาดรูปคนแบบนี้ใครเคยบ้างเนี่ยวาดเหมือนก้างปลาเนี่ยนะ ผู้หญิงคนนี้นะผู้หญิงคนนี้อยู่ตรงนี้แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ นี่ เธอดูตามฉันนะเพราะว่าเธอไม่ได้อยู่ ในภาพนี้นะคะอันนี้คือจำนวนผู้หญิงนะคะจำนวนผู้หญิงที่ออกตามหาเด็กนะคะจำนวนผู้หญิงที่ออกตามหาเด็กประมาณ มากกว่า20คนนะคะ จำนวนผู้หญิงที่ออกตามหาเด็กจำนวนมากกว่า20คนนะ แล้วทีนี้ตอนแรกก็ขึ้นมาทางนี้ ตอนแรกก็คือพากันเดินจากหมู่บ้านขึ้นมาทางนี้ทั้งชายและหญิงนะคะพากันเดินอันนี้มันเป็นทางขึ้นเขาเลยค่ะมันเป็นทางที่เป็นทางขึ้นเขานะทั้งหญิงและชายเดินกันมาทางนี้แล้วฝ่ายหญิงมาทางนี้ฝ่ายชายแยกมาทางนี้ค่ะอันนี้คือฝ่ายชายนะคะฝ่ายชายแยกมาทางนี้ฝ่ายหญิงแยกมาทางนี้แล้วทีเนี้ย ก็ ตกลงกันจะให้ตีหน้ากระดานลงมานะ ตกลงกันจะให้ตีหน้ากระดานลงมา แบบนี้พอเดินขึ้นไปถึงตีนเขาแล้วนะขึ้นฝั่งนี้นะขึ้นไปถึงตีนเขาแล้วก็ตกลงกัน ต้องการให้เดินตีหน้ากระดานลงมาแล้วเชื่อไหมว่า คนจำนวนมากเนี่ยมากกว่า20คนอาจจะประมาณ40คนนะคะแม่สาใช้คำว่า20ขึ้นซึ่งมันแม่นกว่านะมากกว่า20คนนะจำนวนมากกว่า20คนมันจะแม่นกว่าที่แม่สาจะไปกาจำนวนว่า30 40นะคะ ที่จริงก็คือมากกว่า20คนแน่นอนแล้วทีนี้พอเราเดินไปตรงเนี้ยแล้วทีนี้มีการตกลงกันว่าจะต้องเดินตีหน้ากระดานลงมาแบบนี้เลย ทีนี้ผู้หญิงคนนี้มันจะไปเยี่ยวมันจะไปฉี่นะมันจะมาฉี่ตรงเนี้ยมันจะมาฉี่ร่องน้ำเนี่ยแล้วทีนี้ผู้ชายคนนี้เขามาจากไหน เขาเดินขึ้นมาจากนี่หรือเขามากับทีมผู้ชายที่อยู่ทางนี้หรือยังไงผู้ชายคนเดียวตรงเนี้ย ผู้ชายคนเดียวที่อยู่ตรงร่องน้ำตรงนี้มายังไงก่อน เขามาทางไหนเขามาจากไหน เขาอยู่ตรงเนี้ย นะ เขาอยู่ตรงนี้อันนี้คือถนนลาดยางนะอันนี้คือถนนลาดยางผู้ชายคนนี้เขาอยู่ตรงนี้ผู้หญิงคนนี้จะไปฉี่แล้วเชื่อไหมคะว่าถ้าผู้หญิงคนนี้เป็นอุปกรณ์บันเทิงเป็นอุปกรณ์ความบันเทิงแล้วเขาพูดอะไรแล้วจะไม่น่าเชื่อถือดูจำนวนคนที่อยู่ตรงนี้ค่ะดูจำนวนคนที่อยู่ตรงนี้นะ เยอะไหมคะจำนวนคนที่อยู่ตรงนี้คุณฟังนะว่าคุณจะเชื่อถือหรือไม่เชื่อถือการที่พยานคนนี้เป็นคนที่เป็นแค่อุปกรณ์บันเทิงแต่ต่อให้เขาพูดจาเพ้อเจ้อหรืออะไรมันจะมีหลักฐานอะไรบางอย่างที่ยืนยันได้โทรศัพท์ค่ะ โทรศัพท์นะ ผู้หญิงคนนี้เขามีเพื่อนเขาเดินมากับเพื่อน3 คน 4 คนค่ะประมาณ 4-5 คนนะคะผู้หญิงคนนี้เขาเดินมากับเพื่อนประมาณ 4-5 คนจับกลุ่มกันอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยประมาณนี้แหละค่ะไอ้วงกลมนี้ก็คือเพื่อนนะคะก็เดินมาด้วยกันลงมาแล้วล่ะค่ะเดินลงมาคู่กันเนี่ย 3-4 คนนะคะเดินลงมา 3-4 คนคู่กันนะแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ ถือนมเปรี้ยวไว้ในมือโทรศัพท์ในมือนางดังโทรศัพท์มันดังนะโทรศัพท์มันดัง เธอมาที่บ้านหน่อยตำรวจมา ก็รับโทรศัพท์ปุ๊บ อ้าวโอเคเดี๋ยวไปนะตำรวจมาเหรอแล้วก็ทีนี้ เนี่ยนะ อีบันเทิง กูฝากนมเปรี้ยวหน่อยถ้าเจอเด็กแล้วเอาให้กินหน่อยนะอีบันเทิงนะฝากนมเปรี้ยวหน่อยถ้าเจอเด็กแล้วเอาให้กินหน่อยนะอีนมเปรี้ยวก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกูจะไปเยี่ยวก่อนแล้วก็ฝากนมเปรี้ยวไว้ที่เพื่อนฝากนมเปรี้ยวไว้ที่เพื่อนอีกคนนึงนะกูจะลงไปเยี่ยวในคลองเนี้ยกูจะลงไปฉี่ก่อน ก็เลยฝากนมเปรี้ยวไว้นี้แล้วคนที่รับโทรศัพท์นี่มันลงมาแล้วนะ คนที่มีโทรศัพท์มันลงมาแล้ว เพราะฉะนั้นหลักฐานอยู่ที่ไหนคะหลักฐานอยู่ในนี้ค่ะ หลักฐานอยู่ในนี้ว่าเป็นเรื่องจริงไหมมีการรับสายจริงไหมมีอะไรจริงไหมหลักฐานอยู่ในนี้ค่ะนะทีเนี้ย ใครบ้างที่ยืนยันได้ว่าอีอุปกรณ์บันเทิงเนี่ยมันพูดเรื่องจริงไหมคนเยอะแยะค่ะคนเยอะแยะค่ะ นะมีผู้หญิงจำนวนมากนะมีผู้หญิงจำนวนมากแล้วคนที่อยู่ใกล้ชิดตัวเขานี่กี่คน1 2 3 4 5คือจำนวนคนเนี่ยคือเดินติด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 กันเหมือนอยู่ในตลาดนัดเลยนะจำนวนคนน่ะเดินติดกันเหมือนในตลาดนัดเลย แล้วทีเนี้ย ไอเรื่องราวที่เมื่อสักครู่ที่เล่าไปว่ามีการแบบฝากนมเปรี้ยวฝากอะไรกันไม่ได้รู้กันเพียงแค่คนเดียวหรือสองคนนะคะ นะไม่ได้รู้กันแค่นั้น นะ เธอคิดดูว่าน่าเชื่อไหม หรือว่าจะเชื่อผู้ชายคนเดียวที่อยู่ตรงนี้แล้วไม่มีพยานเลย คือฝ่ายชายเขาอยู่ตรงนี้ค่ะนี่คือชายเขาอยู่ทางนี้กันชายเขาอยู่ฝั่งนี้กันพากันขึ้นมาจากตรงนี้ตอนขึ้นก็คือเดินสลับกันขึ้นมานะทั้งหญิงทั้งชายเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาพอถึงทางรอบตีนเขาเป็นไงคะ แยกชายแยกหญิงนะคะหญิงมาทางนี้ค่ะชายมาทางนี้นะชายมาทางนี้แล้วผู้หญิงเนี่ยให้ตีหน้ากระดานลงมาแล้วผู้ชายอ่ะ ผู้ชายก็คือ นี่ ทีมชายนะ ทีมพี่ผู้ชายทั้งชายแก่ชายหนุ่มชายอ่อนนะคะ ขึ้นเขาค่ะพวกผู้ชายอาสาขึ้นเขานะผู้หญิงเดินขึ้นไปเหนื่อยแล้วจะลงมาค่ะ นะผู้หญิงเนี่ยจะลงมาเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงบ่ายบ่ายใกล้ค่ำแล้วนะ น่าจะหลังบ่ายสองนะทีนี้ก็เลยคิดว่ากลัวจะค่ำก็เลยตีกระดานลงมาทีนี้นะเนี่ยอีผู้หญิงบันเทิงคนนี้นะมันไม่ได้อยู่คนเดียว น่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือก็ นั่นแหละค่ะนะถ้าคุณจะเปิดสมองตัวเองก็เปิดอันนี้เปิดให้เปราะหนึ่งนะคะว่าคือขอให้ อยากให้ โล่งๆบ้างนะสมองนะคิดตามบ้างอย่าเอาแต่อคติ นะ อย่าเอาแต่อคติอันนี้คือไม่ได้พูดเพื่อที่จะอยากเอาชนะหรอกค่ะ นะฉันไม่ได้พูดเพื่อที่อยากเอาชนะแต่ฉันเปิดให้เธอรู้นะว่า สิ่งที่เขาทำงานนะเขาทำงานกันจริงๆเขาไม่ทำงานเพื่อที่ยัดเยียดให้ใครเป็นคนร้ายแล้วก็จะจับเพื่อที่จะเลื่อนตำแหน่งหรือว่าจะเอาหน้าหรือว่าอะไรนะ นี่แหละอันนี้มันคือข้อเท็จจริงค่ะมันคือข้อเท็จจริงมันคือข้อเท็จจริงจริงๆว่า นะผู้ที่เขาเป็นผู้พิจารณาน่ะนะไอเก็บไอดีดีนี่หน่อยไอดีบีนี่นะ มึงไปถามแม่มึงสินะ บล็อกไปเลยค่ะบล็อกไปเลย นะแม่มึงฆ่าน้องมึงทำไมมึงก็ไปถามแม่มึงนะเพราะว่าต่อไปแม่มึงก็จะฆ่ามึงนั่นแหละ นะ นี่แหละค่ะ คิดไปตามเหตุตามผลตามความน่าจะเป็นในเมื่อคุณเองไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นั้นคุณเองไม่ได้อยู่ในจุดนั้นนะในจุดไหนที่คุณรู้คุณก็พูดในจุดไหนที่คุณไม่รู้คุณก็ไม่ต้องพูดเพราะว่าอะไรคะมันจะทำลายความน่าเชื่อถือของคุณเองนะ ตรงนี้ทำไมแม่สาพูดได้ ฉันอยู่ตรงนั้นค่ะฉันอยู่ตรงนั้นและฉันรู้เลยว่าคนจำนวนมากฉันอยู่ตรงนั้นฉันก็เลย ฉันอยู่ตรงนั้นฉันก็เลยพูดได้ค่ะ ฉันเดินอยู่ในกลุ่มของคนพวกนั้นฉันพูดได้แล้วฉันรู้ด้วยว่ามีใครมีใครมีใครที่ตามหลังฉันมากี่คนกี่คนฉันสามารถบอกได้ว่าเนี่ยมีใครมีใครนะฉันบอกว่าพี่คนนี้ก็ตามหลังมาพี่คนนี้ก็ตามหลังมาพี่คนนี้ก็ตามหลังมา1 2 3 4 5จำใครได้บ้างไหมอูจำได้คนนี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 ้ค่ะนะส่วนเรื่องที่ฉันพูดมันจะจริงไม่จริงไหมตำรวจต้องไปตามคนนี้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 นะไอคนนี้เห็นคนนี้ไหมคนนู้นเราเห็นคนนู้นไหมคนที่ถูกฝากนมเปรี้ยวเห็นคนนั้นไหมคนนั้นคนนี้คนนี้เห็นไหมคนนี้เห็นคนในร่องน้ำไหมคนที่เป็นอุปกรณ์บันเทิงเห็นคนในร่องน้ำแล้วคนที่เป็นเพื่อนอุปกรณ์บันเทิงเห็นคนในห้องน้ำไหมในร่องน้ำไหมนะเพราะฉะนั้นอะไรอะไรที่กว่ามันจะเป็นข้อเท็จจริงออกมาได้กว่ามันจะรวบรวมอยู่ในกระดาษได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆค่ะ นะ แล้วเรื่องราวของคดีชมพู่นะคะเรื่องราวของคดีน้องชมพู่มันจะเป็นการที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะคดีแพะยากมากค่ะเพราะว่ามันเป็นคดีที่มีคนจำนวนมากอยู่ในบริเวณที่เป็นพื้นที่เกิดเหตุเกิดเรื่อง ภายในคือ4วันอะ4วันที่เป็นน้องชมพู่หายตัวไปมีคนจำนวนมากเป็นพันคนนะคะที่อยู่ในพื้นที่เพราะฉะนั้นตำรวจทำงานนะคะเขาจะไปทำสเปะสปะยัดคนนั้นคนนี้เป็นแพะยากมากเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ามีคนอยู่ในพื้นที่เป็นจำนวนมากเหมือนหูเหมือนตาสับปะรดที่ถ้าคุณทำอะไรผิดอะไรพลาดนะคะคุณตำรวจนะเชื่อไหมว่าจะมีคนที่ออกมาประจานคุณเยอะมากเลยถ้าคุณทำอะไรที่ไม่ซื่อตรง นะ คิดตามนะคิดตามถ้าไม่อยากคิดตามถ้าจะอคติก็ตามใจค่ะถ้าจะอคติก็ตามใจถึงแม้ว่าพยานคนนี้จะเป็นพยานที่ เหมือนที่ทุกคนเห็นว่าไม่น่าเชื่อถือแต่ว่า คือมันจะน่าเชื่อถือได้จาก พยานแวดล้อมค่ะนะจากหลักฐานจากพยานแวดล้อมอื่นๆด้วยไม่ใช่ว่าจู่ๆแล้วจะมาเชื่อผีบ้าคนเดียวที่มันพูดลอยๆนะ ถ้าอย่างนั้นนะเขาก็เชื่อเธอแล้วนะ พอพวกเธออยู่กันสองคนตำรวจก็เชื่อเธอสิถ้าเขาอยากจะเชื่อโดยที่ไม่มีพยานแวดล้อมใช่ไหม ถ้าแบบว่าถ้าเธอนั่งพูดคนเดียวตำรวจก็เชื่อหรือว่าสามีเธอพูดคนเดียวตำรวจก็เชื่อถ้าเป็นไปได้อย่างนั้นน่ะพวกเธอก็ไม่ต้องมาเป็นจำเลยค่ะนะ อันนี้ฉันพูดไปตามตรง ถ้าใครพูดตำรวจก็เชื่อตำรวจก็ปล่อยไปหลุดไปนะคนนี้ก็น่าเชื่อตำรวจคนนี้ก็น่าเชื่อโดยที่ไม่ต้องไปหาพยานแวดล้อมมาอิงมาอ้างเลยนะถ้าอย่างนั้นพวกเธอก็ผ่านไปแล้วพวกเธอก็จบไปเหมือนกันนะ อนามัยไถนาอยู่คนเดียวเสียงรถไถส้มดังไหมคะไถนานะ ไถนาขับรถไถอยู่คนเดียวอยู่ในทุ่งเสียงรถไถดังไหมคะ คิดไหมคะว่าเขาจะได้ยินเสียงใครตะโกนเรียกเขาไหมคิดไหมคะว่าเขาจะสามารถที่จะไปมองหาคนที่จะเป็นพยานยืนยันตัวเขาได้ไหมอันนี้แม่สาพูดถึงตรงๆเลยนะคะคนที่ไถนามันก็จะมองแต่ว่าเราไถตรงหรือเปล่าเราไถดีหรือเปล่าแล้วเสียงรถไถอื้ออึงดังๆเขาไถนาอยู่คนเดียวทำไมเขารอดคะ เพราะมีคนที่เห็นเขาไถนาอยู่ตรงนั้นโดยที่เขาไม่ต้องไปควานหาเลยว่ามีใครเห็นฉันไหมแต่ความเป็นธรรมชาติความที่ มันมีข้อเท็จจริงมันมีความจริงมันเป็นความจริงอะนะไถนาอยู่ตรงนั้น แล้ว มีคนเห็นโดยที่เขาไม่ต้องไปตามหาไม่ต้องไปถามหาไม่ต้องไปตามหาเลยว่ามีใครเห็นเขาไหม มันมีความจริงที่ มันน่าเชื่อถือนะ แล้ว ถ้าพวกสิ่งที่พวกเธอเผชิญก็พวกเธอก็เผชิญกับความจริงที่น่าเชื่อได้ว่า เป็นผู้กระทำเหมือนกันค่ะนะ สิ่งที่พวกเธอเผชิญอยู่อย่าไปโทษใคร เพราะว่า พวกเธอเองพฤติกรรมของพวกเธอเองน่าเชื่อได้ว่าเป็นผู้กระทำ เพราะหลักฐานที่ชี้ เพราะพวกเธอเองคำพูดของพวกเธอ นะมันน่าเชื่อได้ว่าพวกเธอเป็นผู้กระทำ เธออย่าไปโทษใครเลยโทษตัวเองและพิจารณาตัวเองแล้วสิ่งที่ฉันพูดนะคิดได้ก็คิดคิดไม่ได้ก็ดักดานอยู่อย่างนั้นแหละ นะ อันนี้จะมาไขสมองให้นะความน่าจะเป็นนะลองคิดดูบ้างว่ามันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยที่ฉันอธิบายนะว่ามันจะเป็นได้ไปได้ไหมที่ฉันอธิบายนี่ฉันมาบอกบุญจริงๆนะเธอจะได้ แต่ว่าถ้าการไม่รู้ไม่เห็นการที่ทำเป็น ไม่รู้ไม่เห็นก็จะทำให้สบายใจนะเข้าใจอยู่น้องตั้มหวัดดีค่ะนะ เธอรู้ไหมว่าเธอทำไมเธอถึงเป็นอย่างนี้นะเนี่ยเธอคิดดูว่าคนจำนวนเท่าไหร่ คนจำนวนเท่าไหร่ที่เดินตามกันมาแบบถ้าคนนึงเบรกก็คือชนกันน่ะ คนเยอะมากค่ะช่วงบ่ายวันที่11คนเยอะมากเธอก็คงเห็นว่าบ่ายวันที่11คือคนเยอะมากมอไซค์นี่ไม่ต่ำกว่า500คันจอด ริมถนนสองข้างแล้วก็แถวหน้าบ้านยายจำลองต้นมะขามต้นนี้ไม่มีที่จอดมอไซค์เลยค่ะไม่มีที่จอดเลยบ้านไหนมี2คนมา2บ้านไหนมี3มา3มา4มา5นะคะคนหมู่บ้านกกตูมอ่ะคิดดูว่าตอนที่ตำรวจให้ลงชื่อเนี่ย500กว่าคนนะ วันเดียวอ่ะ500กว่าคนแล้วมีบ้านกวนบุญบ้านขัวสูงบ้านห้วยหวดอีกนะคะ คือเด็กหายอ่ะ มันเป็นอะไรที่ มันมีผลกระทบต่อจิตใจคนจำนวนมากนะ ทีนี้ พอมีเรื่องเด็กหายที่ แม่น้องชมพู่โพสต์ออกไปใช่ไหมคะคนเขารู้คนในละแวกใกล้เคียงเขารู้เขามาอย่างเร็วนะคือเที่ยงยังไม่เจอบ่ายยังไม่เจอยิ่งบ่ายนี่คนมาเยอะมากนะคะ ตอนบ่ายคนมาเยอะมาก เธออาจจะไม่เห็นตอนเช้าถึงบ่ายนะคะเพราะว่าพวกเธอไปใช่ไหม เพราะว่าพวกเธอไม่ได้อยู่ในพื้นที่เช้าถึงบ่ายนะแต่เธอเชื่อไหมว่าภาษากายที่เธอ อยู่ในห้องแคบๆนั้นนะคะ ภาษากายที่พวกเธอในระหว่างที่พวกเธอเดินทางอยู่ถูกตรวจสอบนะ ภาษากาย เครียดไหมนิ่งไหม มีความเป็นธรรมชาติไหม นั่นแหละค่ะอันนี้ฉันจะบอกให้นะ นั่นแหละ ถูกตรวจสอบหมด นะ ถูกสืบหมด